ถ้าพี่จิเป็นจินนี่หญิงก็ต้องถูตะเกียงแก้วก่อนใช่ถูก
ใช่ โอ้โห ออกมาแล้ว
ใช่
สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งจิรพัฒน์ Light Up Your Business ครับ นี่คือสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ ที่หลาย ๆ คนชอบมาเช็คอินในจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ตรงใกล้ ๆ กับโรงพยาบาลรามนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับเจ้าของ Versailles De Flore นะครับ อ้าวน้องหญิงครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Versailles De Flore ค่ะ ร้านของเราเป็นคาเฟ่ยุโรปที่เน้นไปทางอาหารยุโรปตะวันตกนะคะ มีทั้งคาวแล้วก็หวาน จุดเริ่มต้นของที่นี่เพราะว่าเราเป็นคนรักในศิลปะค่ะ เราเห็นว่าศิลปะยุโรปน่าจะนำมาประยุกต์กับที่นี่ได้ เลยเกิดเป็นจุดเด่นขึ้นมาทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นคาเฟ่ยุโรปตะวันตกแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่แต่งสถานที่ให้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้
ที่บอกกับพี่จิอะค่ะว่าเราเป็นคนชอบศิลปะ เราเห็นฝั่งล้านนามาก็เยอะแล้วอะค่ะพอเราได้สัมผัสศิลปะฝั่งยุโรปเราก็เลยอยากจะดึงจุดเด่นของเขาขึ้นมา
อืม อืมอืม ที่นี่เนี่ยมีบริการอะไรบ้าง
ของเรานะคะก็จะมีบริการห้องพักแบบ Exclusive
ห้องพัก Exclusive แล้วอ่ะมีอะไรอีก
ก็จะเป็นอาหารฝั่งยุโรป จะมีพิซซ่า
อ๋อ
signature ค่ะ แล้วก็จะมีเซต afternoon tea เหมาะกับบรรยากาศค่ะ
เอออ้วนไหมอ่ะ
ไม่อ้วนค่ะพี่จิต้องมาหลาย ๆ คนแล้วก็แบ่งกันทาน
อ๋อถ้าทานคนเดียวอ่ะ
ใช่ถ้าทานคนเดียวก็แบ่งเป็นหลาย ๆ มื้อ
อ๋อไปชิมพิซซ่ากันว่าที่นี่จะเด็ดอย่างที่น้องหญิงพูดหรือเปล่านะครับครับหลังจากที่ฟาดพิซซ่าเข้าไปนะครับเลอะมาถึง
ตอนตอนนี้ก็ยังเลอะอยู่ค่ะพี่จิตรงตรงหู
ฮะจริงเหรอ โอ้ถ้าขนาดนั้นเป็นหมาแล้ว ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เซต afternoon tea ค่ะ ที่นี่จะเรียกว่าเซตวิกตอเรีย
อืม อือหื
ใช่ จะเสิร์ฟมาบนกรงนกสวยงามแบบนี้เลย
อ อ่ะแนะนำหน่อยชั้นบนสุดคืออะไร
ค่ะ ชั้นบนสุดของเราก็จะเป็นครัวซองสูตรพิเศษของทางร้าน ชั้นที่สองเป็น Apple Crumble ค่ะ ที่เด็ดเลยก็คือเป็นแซนด์วิช homemade สูตรเฉพาะของทางร้าน ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นชากุหลาบ
อย่างเข้ามาที่นี่บรรยากาศมันทำให้นึกถึงเทพนิยายเรื่องหนึ่งอาลาดินกับตะเกียงวิเศษถ้าพี่เป็นจินนี่พี่จะให้พรน้องหญิงสามข้อน้องหญิงอยากจะขออะไรอ่ะ
ข้อแรกก็คือหญิงจะขอเสื้อเกราะ พี่จีสงสัยใช่ไหมว่าเอามาทำอะไร
อืม อืมอืม
เสื้อเกราะของหญิงนะคะหญิงจะเอามาห่อหุ้มจิตใจของเราถ้า
อืม
เรามีเสื้อเกราะพี่จีคิดดูว่าใจของเราจะแข็งแกร่งแค่ไหนเพราะใจอะมันนำทางไปทุกๆอย่างเลยนะ
อืม อ๋อ เหมือนแบบว่าใส่เกราะให้หัวใจเข้มแข็งนะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่
สามารถต่อสู้กับอุปสรรคอะไรต่างๆได้
ค่ะ อย่างที่สองก็คือน้ำยาเติมความสุข ในชีวิตคนเราอ่ะมันไม่มีทางที่เราจะมีความสุขได้ตลอดเวลา
อืม
บางครั้งเราอาจจะเจอความทุกข์บ้าง พรข้อสามอ่ะหญิงก็เลยอยากจะยกให้เป็นของพี่จิ
เหรอ
ใช่
โอ้ยเหมือนนางเอกเลยว่ะ
ใช่ค่ะ เป็นคนชอบแบ่งปัน
เออพี่อยากจะขอให้โควิดหายไป เพราะว่าโควิดมันทำให้หลาย ๆ อย่างมันแย่ลง แย่ทั้งโลกเลยนะ คนที่ทำธุรกิจก็เดือดร้อน บางคนก็แบบล้มหมอนนอนเสื่อเลยแบบว่าไม่โอเค
โควิดก็ทำให้ยอดคนที่มาเช็คอินนะคะ อาจจะเบาบางลงไปบ้างเลยค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่หญิงมองอุปสรรคกับชีวิตอะมันเป็นของคู่กัน
อืมอืม ครับ
จริงๆล้มได้ก็ต้องลุกได้
อืม
ใช่ค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะมองปัญหานั้นแบบไหน
อืม
ค่ะ ถามว่าท้อไหมเหรอคะ ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ต้องมีบ้างที่ท้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อเราหันหลังมามองน้องๆพนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่แบบเหมือนเขาตั้งใจทำงานแล้วก็ทำเพื่อร้าน มันก็เป็นกำลังใจให้เรากัดฟันสู้ต่อไป กำไรของร้านอะไรเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญไหมมันสำคัญแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดพี่จิ
อืม ใช่ใช่
ขอแค่เหมือนเรามีรายได้แล้วก็เลี้ยงพนักงานของเราได้อะไรเงี้ยค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อืม อ๋อ
แต่ถ้าแบงค์ถ้าจะกรุณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยให้ก็ยินดี
ครับ <laughs> ฝากอะไรให้กับเพื่อนๆที่ดูเพจนี้อยู่สักหน่อยนึงครับ
ค่ะหญิงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ จริงๆความสุขของเราอะค่ะจะอยู่ไม่ไกลจากตัวเรา มันอยู่ที่ว่าเราจะหามันเจอเมื่อไหร่ ที่ไหนก็ตามที่เราอยู่แล้วมีความสุข พอใจในแบบที่เราเป็นที่นั่นนะคะ
อืม
ก็เป็นที่ของเรา เพราะสำหรับหญิงแล้วการอยู่ใน Versailles De Flore เป็นสิ่งที่วิเศษสุดๆไปเลยค่ะ
อืมครับนี่แหละครับคือความสุขของน้องหญิงนะครับ Versailles De Flore สำหรับวันนี้จิรพัฒน์ Light Up Your Business สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี บ๊ายบาย